บัดนี้วันที่23พฤิบสามพายนพุทธศักราช2องพเป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านายสุริยาชื่นุราขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาเดบครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน <c oughs> หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคัดฉันตุเทวตาสัทธรรมังมุนีราชาาัสสะสุนันตุสักขโมคะทังสักเคกาเมจรูเปสิริสิขารตาเตจันตาริเควิมาเลทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหาเนเคหวะวัตถุมหิเคเต พมมาจย,ยันตุเทวาชลาธารวิสัยเมยยักษคัคันทัพพระนาทัพพระนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวัตมุนิวัรชนังจะนัง่งสาธุวโวเมสุนันตุธัมมสวรนนการโรอายามพระทันตาธัมมส,สวรนนการโรอายามพระทันตาธัมมสวรนนการโรอายามพระทันตา สองบทสวดนว like of ัตสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสระนังคัจฉามิตติยมปีธรรมังสระนังคาฉามิตติยมปีสังฆังสระนังคัจฉามิสี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญงพุทโธเมสระนังวัลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสระนังอัญงธรรมโมเมสระนังวัลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธา นัตถิเมสระนงอันยังวังโคโมสระนงวรังเอเตนะสัจาวัตเชนะโสตถิเมโหตุสพัพภะทาอีพีหนึ่ง